ครับผมสวัสดีครับ นี่นี่ย่า ย่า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 ไหน ไปไส ไปในบ้าน เอาไปให้เอาเอาผ้าถุงให้ย่าดิ ว่าจะไปหาอยู่บ้านหมดละ จ้ะสามผืนไปเลย เออให้ย่าดิ ผ้าถุง ว่าจะไปหาอยู่บ้านแล้วเมื่อกี้เห็นเจ้ายางมากพอดี เอาแล้วเดินลงไปหาย่าดิเออหวัดดีย่าด้วย ว่าจะไปหาเจ้าอยู่บ้านหมดแล้วมั้ง
ค่ะ
ไอ้ย่าสีอะไรบ้างอ่ะ โอ้
แห้งหลายเอ้ยเลี้ยงตัวป้องป้องเด้อมึงยานี่เลยเด้อ เห็นห้อยมือจากใคร
ให้แล้วหนึ่งคนเป็น เป็นน้องสะใภ้ตาทนนะครับ น้องต้นอ้อมอบให้แล้วหนึ่งคน โอ้ฮ้อนครับฮ้อนพาลูกสาวขี่รถรอบ่มีหยังดอก <laughs> เมื่อกี้ให้อาไปสามผืนนะครับ ฮะ
ใบไม้
อะไรอ่ะ
ใบไม้ปิดมาด้วย
อ๋อใบไม้ปิดมาด้วยเหรอ อ๋อ ถามปู่ปู่ก็ไม่พูดเหรอเมื่อกี้
แม่
ไม่พูดเลย
ที่พ่อถามว่าไปฉีดยาบำรุงไหมน้องได้ยินว่าผมไป
เอ้าได้ยินว่าบอกไปใช่ไหม เออ พ่อใหญ่ทนก็น่าจะเหนื่อยแหละลูก แกมันแดดมันร้อนมันเหนื่อยมันเพลียขนาดพ่อยังเพลียเลย เออ
น้องไม่เพลียน้องเล่นได้ตลอดเวลา
น้องเล่นได้ตลอดเวลาขนาดพ่อยังเพลียเลย เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานี่ให้ใครเจอใครให้ทั้งหมดเลย <laughs> นะเอสนะ นะต้นอ้อยนะไอ้ต้นอ้อยน้อยๆนะ
ถ้าผู้ชายก็ให้ใช่ไหม
ฮะฮะ ผู้ชายก็ให้เหรอ ผู้ชายให้เหรอ พรุ่งนี้ตื่นรดน้ำต้นไม้แต่เช้านะน้องอ้อ ปู่ไม่สบายน้องอ้อต้องทำแทนปู่นะ
อาหารไก่ต้องให้ไหมคะ
ให้ให้
น้องพ่อรดน้ำต้นไม้น้องให้อาหารไก่
โอ้ ให้ได้เหรอคะ
ได้
ก็เลาะบ้านเลาะบ้านนะครับผม เอามาให้ยายอันนี้ก็จะเป็น เมื่อกี้เป็นน้องสะใภ้ ตาทนอันนี้ก็จะเป็นพี่สาวยายย้อยนะครับผม ยายเขาเป็นพี่สาวยายย้อยลูก ยายเขาเป็นพี่สาวยายย้อย เขาจะอยู่บ้านกันหรือเปล่าเนี่ย หมาเขาเยอะด้วยหมาบ้านเนี้ย พ่อไม่อยากเข้าไปเท่าไหร่ละหมาเยอะ ใครอยู่บ้านนะเนี่ย ใครอยู่บ้าน
น่าจะมี
เออ
เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกัน
เออ นี่หลานสาวหลานสาว
อีหล่า
ลูกสาวผมอ่ะ
เขาเป็นไผผมน่ะ
อ้อยไหม
โอ้ย
ครับ
ไม่เห็นหน้าจังแค่ลูกหลานอีพ่อ
<laughs> น้องอ้อเอาไปให้ไอ้ย่าเร็ว
เอ้ยลูกหลาน
เพิ่นเอาผ้าถุงมาให้ หลานสาวเอาผ้าถุงมาให้
อันแม่มาว่าลูกหลาน
บ่มา
เอ้ย
เอาสินมาให้ พี่สาวยายอย อันนี้ฝากให้ป้ายวน เอาฝากฝากพี่เขาไว้เอาไปให้ป้ายวนนะ บอกว่า น้องต้นอ้อฝากมาให้ <laughs> โอเคไปแจกข้าเจ้าต่อกันอีก อีกประมาณสิบกว่าผืนนี่แหละ อันนี้บ้านป้าที่เขาปลูกผักอ่าไฮโดรโปนิกนะครับผม ก็จะเป็น
แล้วก็เป็นเลยค่ะแต่
มะละกอเต็มเลย
แต่ไม่โต
อ๋อ เลาะบ้าน พาน้องต้นอ้อเลาะบ้าน คนสวย บ้านญาติเมื่อกี้เห็นยายปะ ยายยายแก่ยัง เออยายยายเดินลำบากเหมือนกับยายย้อยแหละเมื่อกี้เนี่ย ย่า ย่าเหมือนกัน เป็นพี่สาวย่าย้อย เมื่อกี้เป็นพี่สาวย่าย้อย ได้กี่ผืน
นี่ รวมที่มีออกมาข้างนอก
อ๋อนี่ไง พี่สาว พี่สาวปู่ไง
อ๋อ
เออพี่สาวปู่นี่ไง ย่า
เหลืออีกสิบเอ็ดผืนค่ะ
เอ้าอ๋อให้เก้าผืนแล้วเหรอ เออให้ย่านี่อีก สี่ผืนเลยให้ย่าเนี่ย ย่าย่าอยู่บ้าน นี่ไงย่านอนอยู่บ้านนะ ไป นอนที่เปลนะ ไป
สี่ใช่ไหมคะ
สี่ผืนเลยให้ย่าพี่ พี่พี่เรียกว่าอะไรนะ พี่สาวปู่ทน พี่สาวปู่ทนไป ไปให้พี่สาวปู่ทนเนี่ย ระวังรถ <laughs> ไปเลยน้องอ้อลองน้องอ้อลองเดินไปดิเขาจะรู้จักน้องอ้อเปล่า น้องอ้อลองเดินไปดิเขาจะรู้จักฮะเอามาขายค่ะว่าไง เขาซื้อเปล่า เขาซื้อเปล่า เขาซื้อเปล่า
ไม่ได้ยินค่ะ
จ้าดิลูก จ้า
จ้าว่าที่ไหนลูกสาวอ่ะ
ไป ลูกสาวเอาผ้าถุงให้ย่าเลย
จ้าว่าถูกมันจะใส่ลายแก่
เออให้ย่า
ว่าจะใส่แบบ
ฮะ
ว่าใส่
เอากับหลานสาวเอามาให้ดิ
มันว่าคือมีเงินซื้อ
ว้ายหลานสาวมีตังค์ <laughs> หลานสาวเอามาให้ให้ละละซี่ผืนนั่นละใส่ไปวัดให้เบิร์ดนั่นละ
ให้เบิด ให้ซื้อๆเนี่ย
ให้ซื้อๆนี่แหล้วขายแล้วจะให้เงินก็ได้เอาเอาเงินให้หลานเอา เงินเงินให้หลาน
ยายก็บ่มีเงินนั่น
อ้าวตายแล้วย่าย่าไม่มีเงินแล้วลูก โอ้ว่าจะเอามาขายให้เนาะ โอ้
ย่าบ่มีจังหวัด
โอ้ว่าจะเอามาขายให้
เอ้ย ไม่ได้สิ่งงามเลยล่ะ
เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาให้
ไปก่อน
เขาเจ้าซื้อมาให้แล้วก็ให้มาแจกญาติพี่น้องนี่แหละ
อืม
ให้ต้นอ้อมให้ลูกให้ลูกสาวผมเอามาแจก
อืม อ่าที่ได้สิ่งงามเลย
ได้สินงานไหม
ขอบคุณหลายๆได้ล่ะเอาแจกง่า
จ้า ไปลูก ไปต่อ เหลืออีกอยู่ประมาณ แปดผืน
แจกไปได้เลย
จักแจกแถวนี้ล่ะ เบิร์ดแล้วเนี่ย เบิร์ดพี่น้องพี่น้องเริ่มเหลือหน่อยอะนะ เมื่อกี้เอาไปให้แม่ยายยุ่นนะ
ขอบคุณค่ะ
หลานสาวมีอย่างมาให้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ค่ะค่ะ
ผ้าถุง
จ้ะ โอ้ย นั่นอยู่หันลูกขึ้นกับมาอันว่าเขาที่เหลืออยู่ที่เหลือแต่แม่แม่มันห่อนเนาะ
โอ้ฮ้อนนะแม่เลย
เอาน้ำพรมไว้เอาไว้
นั่งให้หยัง
แต่ถ้าลูกตั๊กแตนลงเพชรขายนั่นน่ะ
ตะกะแตน
จ้า
โลจักบาท โลจักบาท มีขวาไป
นี่ไข่เต็มท้องมึงแม่ได้แก็บขายแล้ว
เอาเอาขวามากินนะเอามีอันขวาไปสนอก
นี่
มีแล้ว โอ้
ไม่ยังล่ะล่ะ
เอามาขาย เอามาขาย
เอามาให้นั่งลงนั่งลงงับ โอ้ย
<laughs>
เด้อหลับด้วยหลับด้วยตัดคอเข้าเด้อล่ะเด้อ เจ้าเป็นมาเด้อล่ะเด้อจ้า
อืม <laughs> เอาเอาเอาปลาทุงมาแจก
เอาวะ
ฮะ
ไป
ขวไหม
วะ
อันขวแล้วบ่มีบ่ วู้บ่ขวเนาะ
เอาก็ไปไม่ได้ได้ปวดตัว
ขวบ่แซ่บ
เออมึงจะมาเอาเดี๋ยวแม่กลัว
<laughs> ฮะโอ้เมินขวขายตลาดเนี่ยเออเดี๋ยวเมินสิมาซื้อตลาดไทยตลาดนัดบ้านเฮาเนี่ย ครับครับ
เหลืออีก
อีกกี่ผืน
สามผืนม้วนค่ะ
สามผืนเหรอ
อ๋อออกไปเลยดีกว่า
อันนี้ก็คือจะเป็น บรรดาเพื่อนๆยายย้อย เหลือกี่ผืนนะ สามผืน โอ้โหสามผืน
เราหาอีกหนึ่งคน
เออหาอีกหนึ่งคนเราให้หมดเลยเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ให้ให้ยายนี
สีนี้สวยมาก
ให้ยายนีที่อยู่ข้างล่างไงบ้านที่อยู่ข้างล่าง โอ้จะครบหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดเร็วมาก
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พ่อค่ะผ้าถุงสีสวยมากนะน้องชอบสีนี้
โอ้
ถ้าเป็นสีชมพู
เป็นสีชมพูเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> ก็เอาไปแจกญาติพี่น้องนะครับผมก็ แจกกัน ทุกคนคนละสองผืนสามผืนนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณเด้อนะคะลูก ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ให้ย่านีให้ย่านีเลยเพื่อนแม่เพื่อนยายย้อย แต่ก่อนในบ้านอยู่ข้างกันทีนี้ก็มาแยก แยกกันอยู่ <laughs> หนูอยากกินไก่ย่างปะ
อยาก
อยากกินไก่ย่างเหรอ อ๋อนี่เดี๋ยวไปซื้อ
เอาผ้าถุงไปไหนมาล่ะ
เอามาให้ย่า
อ๋อมาให้ย่าขอบคุณค่ะ ให้หมดเลยเหรอคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ให้หมดเลย อันนั้นผมแกะดอกผมขาย
ผมขายผมแกขายบ่
เออ ผมแกะผมแกะเพื่อ เอฟ ซี เบิ้ง
อืม
วันนี้เขาจะได้เหมายี่สิบผืน
นี่
เอามาให้มาแจกมาสันนะ
ไปให้แม่เกียรติ
เออเอาไปหยิบเอาไก่ย่างนะนั่นนะหยิบมาเลย กี่ไม้
เอาถุงมาใส่เร็วถุงมาใส่ คือตอนเป็นซ้ำมีหนองเพียเด่น
แค่เท่าละเด้นี่
หันว่าท่านทุกข์
น้องแพทเถ่าแล้ว <laughs> น้องแพทเถ่า <laughs> บ่ต้องบ่ต้องน้องแพทบ่ต้องลบลูก <laughs> โน่นเอาไปเอาไปให้ย่าเร็ว
ว้ายลูกสาวผู้ใดนี่แม่ไม่ยากก่อนนะลูก
เออ
เดี๋ยวจะเก่งๆนะลูกเด้อ
<laughs> ฮะ
เฮ้ยกับเพื่อนกันเด้อ
เออ มันก็หุ่นหุ่นไอ้คือไอ้มิวละ ตอนน้อยๆก็จะจ้อยจังซี่ละ หมดแล้ว หมดแล้ว แจกผู้นั้นแจกผู้นี้ ให้ไม่ให้ยุ่นแน่ให้ประยุทธ์แน่ให้ไม่ให้เดียนแน่
พี่กับน้องละ
เยอะจังเลย
ดูมือหนู